การสอนและอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์นั้น ควรใช้วิธีการปลูกฝังให้เด็กเห็นความงดงาม ความน่าสนใจ และเกิดความปีติที่จะทำการศึกษาและอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป การใช้วิธีการสอนการอบรมที่ให้เกิดความรู้สึกกลัวว่า หากไม่อนุรักษ์แล้วจะเกิดผลเสีย เกิดอันตรายแก่ตนเอง จะทำให้เด็กเกิดความเครียด ซึ่งจะเป็นผลเสียแก่ประเทศในระยะยาว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริบางประการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ได้ร่วมสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในกิจกรรมที่ 7 กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร เพื่อเป็นสื่อในการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ให้นักเรียนนักศึกษาได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้ เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุกรรมพืช วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีได้รับการพิจารณาเข้าเป็นสมาชิกในวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2544 หมายเลขสมาชิก 7-41000-003 และได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2548 วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ได้สนองพระราชดำริกำหนดพืชศึกษาคือ ผักชีช้าง โดยได้พัฒนางานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ตามแนวทางการดำเนินงาน 5 องค์ประกอบ 3 สาระการเรียนรู้ 1 ฐานทรัพยากรท้องถิ่นในชุมชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรม มีกระบวนการเรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติจากประสบการณ์จริง เกิดภูมิปัญญาใหม่ เห็นคุณค่า และตระหนักถึงความสำคัญของงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสถานประกอบการ คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกท่าน ได้นำงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน บูรณาการในการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอน ทำให้เกิดความสามัคคี มีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มีการแบ่งปันข้อมูลให้สถานศึกษา หรือหน่วยงานอื่นได้เข้ามาศึกษาดูงาน รวมถึงชุมชนนำภูมิปัญญานั้น ไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ร่วมกันอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งเป็นผลทำให้วิทยาลัยได้รับพระราชทานเกียรติบัตรขั้นที่ 1 เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่น อนุรักษ์สรรพสิ่งสรรพชีวิตด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชน เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 และได้รับเกียรติบัตรขั้นที่ 2 เกียรติบัตรแห่งการเข้าสู่สถานภาพ สถานศึกษาอบรมสั่งสอนเบ็ดเสร็จ บนฐานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อวันเสาร์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นสถานศึกษาแห่งแรกและแห่งเดียว ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรขั้นที่ 2 นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยได้ดำเนินการรักษาสภาพและพัฒนาการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหาร ตลอดจนครูและบุคลากรทุกท่าน ร่วมให้การสนับสนุนเติมเต็มและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน สังคมและหน่วยงานอื่น ๆ อย่างเป็นรูปธรรมมาโดยตลอด